ในเรื่องของการซื้อซิมเบอร์ใหม่กันบ้างนะครับ ตัวโปรโมชั่นที่จะนำมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมกันในเทปนี้นะครับ วันนี้บันทึกเทปตอนวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กับการสมัครซื้อซิมนะครับ การซื้อซิมที่เป็นตัวเน็ตแบบไม่อั้น หนึ่ง ปีนะครับ อายุการใช้งาน หนึ่ง ปีเต็มๆครับสำหรับซิมตัวนี้นะครับ เป็นของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับ ชื่อว่าซิมคงกระพันครับ กับความเร็วเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ อของเดิมเนี่ยเป็น ยี่สิบ เมกะบิต per sec นะครับ ดูตามในรูปเนี่ยของเดิมเป็น ยี่สิบ เมกะบิต per sec แล้วหลังจากนั้นเขาอัปเกรดมาเป็นเน็ต สามสิบ เมกะบิต per sec นะครับ แล้วก็ได้โทรฟรีนะครับ โทรฟรีทุกเครือข่ายจริงๆแล้วเขาแยกมานะครับ แยกเป็นโทรฟรีเบอร์ ดี แท็ก เนี่ยนาน สิบสอง รอบนะครับ นาน สิบสอง รอบก็คือนาน สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ แล้วได้โทรฟรีในเครือข่ายอื่นๆอีกอ่าหกสิบ นาทีต่อ สามสิบ วันนะครับ หกสิบ นาทีต่อ สามสิบ วัน หมายความว่าทุกๆ สามสิบ วันจะได้โทรฟรีในเครือข่ายอื่นๆ แค่ หกสิบ นาที เมื่อโทรครบ หกสิบ นาทีปุ๊บแล้วเนี่ย ก็จะโทรออกไปเครือข่ายอื่นไม่ได้ แต่โทรเครือเครือข่าย ดี แท็ก ยังได้อยู่นะครับ การโทรฟรีในเครือข่าย ดี แท็ก นั้นก็คือครั้งละ สิบห้า นาทีเหมือนเดิมครับ โทรเกินก็ส่วนเกินนาทีละ หนึ่ง บาท แต่ถ้าโทรไปเครือข่ายอื่นส่วนเกินก็นาทีละ หนึ่ง บาทหรือ หนึ่งบาทห้าสิบ แล้วแต่ช่วงของโปรโมชั่นหลักที่คุณผู้ชมใช้กันอยู่นะครับ ถ้าจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวที่เป็นซิมเน็ตไม่อั้นตัวนี้ย้ำว่าตัวนี้คือตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ ดูซองแบบนี้ครับ ไม่อั้นตัวจริงเสียงจริงครับ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับ ตัวนี้จะเป็น สามสิบ เมกะบิต per sec แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่อั้นไม่ลด speed ซิมคงกระพัน ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับ ราคาซิมนี้ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวจะบอกครับว่าคุณผู้ชมจะต้องติดต่อที่ร้านไหนนะครับ วันนี้มี สอง ความเร็วมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมที่เป็นตัวเน็ต หนึ่ง ปีนะครับ ตัวนี้คือ หนึ่ง ปีจริงๆครับ หนึ่ง ปีเต็มๆ เอามาใส่ใน Wi-Fi เราเตอร์ใส่ซิม เอามาใส่ในเราเตอร์ hotspot อะไรเงี้ยนะครับ ในเราเตอร์ใส่ซิม Wi-Fi ใส่ซิม หรือใส่ใน hotspot หรือใส่ในมือถือของเราแล้วปล่อย Wi-Fi ปล่อย hotspot ให้กับคนในบ้านได้ใช้งานก็สามารถที่จะทำได้ครับ ได้ดีทีเดียวเลยนะครับ ใช้งานกันแบบเต็มที่กระหน่ำเต็มเหนียวกันไปเลยนะครับ แต่ถ้าเอามาโหลดบิตอันนี้ไม่แนะนำนะครับ โหลดบิตมันเป็นการใช้งานเน็ตเยอะดึง speed เน็ตเยอะนะครับ มันจะทำให้เดี๋ยวเดี๋ยวเน็ตของเราจะมีปัญหาเขาอาจจะลดความเร็วลงหรือปรับไปเป็นแพ็กเกจตัวอื่นแทนนะครับ ห้ามเอามาโหลดบิตนะครับ ตัวที่เป็นเน็ตของค่ายมือถือทุกๆค่าย ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตาม ถ้าเอามาโหลดบิตแล้วจะมีปัญหาเรื่องของการปรับแพ็กเกจโปรโมชั่นเน็ตทันทีครับ แต่ถ้าเอามาใช้ในงานใช้งานทั่วๆไปนะครับ เล่นเน็ต ปล่อยเน็ตใส่ใน Wi-Fi ใส่ซิม ใส่ในเราเตอร์ใส่ซิมนะครับ หรือใส่ใน hotspot หรือใส่ในมือถือเหมือนที่บอกไปครับ ปล่อยให้กับคนในบ้านได้ใช้งานนะครับ จะกี่เครื่องก็ตามแต่จะใช้งานหนักแค่ไหนก็ตามแต่ไม่มีปัญหาครับ แต่ห้ามเอามาใช้ในการโหลดบิตนะครับ โหลดบิตเป็นการโหลดข้อมูลที่เป็นปริมาณเยอะๆนะครับ อันนี้ไม่ได้ครับ เอามาใช้กับมือถือไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะปรับเปลี่ยนแพ็กเกจโปรโมชั่นไปเป็นตัวอื่นนะครับ ทีนี้โปรโมชั่นอีกอันหนึ่งนะครับ ตัวซิมเน็ตหนึ่งปีเหมือนกันครับ ของเดิมเนี่ยจะเป็นเน็ตไม่อั้น สิบ เมกะบิต per sec แต่ตอนนี้เขาอัปเกรดมาเป็นเน็ต สิบห้า เมกะบิต per sec นะครับ แล้วก็โทรฟรีในเครือข่าย ดี แทค นั้นนาน สิบสอง รอบ หรือ สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ แล้วก็โทรฟรีเครือข่ายอื่นๆนี้ หกสิบ นาทีต่อ สามสิบ วันนะครับ ทุกๆ สามสิบ วันได้โทรฟรีเครือข่ายอื่นๆเนี่ยเพียงแค่ หกสิบ นาทีนะครับ ก็รายละเอียดอื่นๆครับ การโทรฟรีในเครือข่าย ดี แทค ก็ครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าเป็นส่วนเกินก็นาทีละ หนึ่ง บาท อันนี้ เก้าสิบเก้า สตางค์ไม่รวมภาษีนะครับ ถ้ารวมภาษีก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง บาทสำหรับการโทร ส่วนเกินนะครับ ทีนี้ราคานี้อยู่ที่ สองพัน บาทครับสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นที่เป็นตัวซิมนะครับ ซิมตัวนี้ลักษณะแบบนี้สีแบบนี้ครับ สีแบบนี้ลักษณะแบบนี้ซองเล็กๆแบบนี้ครับ อันนี้คือไม่อั้นตัวจริงนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมไปซื้อที่อื่น แล้วมันจะเป็นตัวซองสีน้ำเงิน คุณผู้ชมต้องดูรายละเอียดดีๆนะครับ อันนี้ผมบอกเลยครับ ถ้าเป็นตัวซองสีน้ำเงิน คุณผู้ชมดูรายละเอียดดีๆว่ามันจำกัด หนึ่งร้อย จี บี ต่อ สามสิบ วันหรือไม่นะครับ บางทีเขียนหน้าซองว่าเป็นตัวเน็ตไม่อั้น แต่พอเอารายละเอียดดูรายละเอียดจริงๆอ่ะ มันจะเป็นตัวที่จำกัด หนึ่งร้อย จี บี ต่อ สามสิบ วัน ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเป็นซิม หนึ่ง ปีก็ตามแต่ แต่มันมีรายละเอียดเงื่อนไขเล็กๆอยู่ดอกจันเล็กๆอยู่ว่าเป็นเน็ตจำกัด หนึ่งร้อย จี บี ต่อ สามสิบ วันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมดูดีๆ ถ้าเป็นซองสีน้ำเงิน แต่ถ้าเป็นซองสีลักษณะแบบนี้ครับ ซองสีลักษณะแบบนี้ ซองสีฟ้าๆ แล้วก็มีข้อความสีชมพู ชมพูอ่อนหรือชมพูเข้มหรือออกสีแดงๆอันเนี้ยนะครับ อันนี้ก็คือตัวที่เป็นเน็ตไม่อั้นตัวจริงเสียงจริงครับ ลักษณะซองเล็กๆแบบนี้คือไม่อั้นตัวจริงเสียงจริงนะครับ เขาบอกว่าตรงเนี้ยจำหน่ายเฉพาะช่องทางออนไลน์ เฉพาะทาง partner ดี แท็ก เท่านั้นนะครับ อันนี้คือเป็นร้านพิเศษครับ ต้องเป็น dealer พิเศษ เป็น partner พิเศษ ถึงจะได้ซิมลักษณะแบบนี้มานะครับ ต้องดูดีๆ คุณผู้ชมดูดีๆนะครับ แต่ถ้าเป็นซองสีน้ำเงินน่ะ ซองสีน้ำเงิน ซองใหญ่ๆสีน้ำเงินน่ะ อันนั้นแหละคุณผู้ชมอาจจะได้ตัวที่เป็นจำกัด หนึ่งร้อย จี บี ต่อ สามสิบ วันนะครับ ทีนี้ร้านที่จะติดต่อในการขอซื้อซิมตัวนี้ก็คือร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ คุณผู้ชมดูที่เป็นของสาขามะนังนะครับ ถ้าดูทาง Facebook Fanpage เนี่ย ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับ มีร้านด้วยนะครับ ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์เว้นวรรคและสตูล และจะมีหลายสาขาให้คุณผู้ชมได้ได้ดูนะครับ แล้วไปดูตรงที่เป็นของสาขามะนังนะครับ จะเป็นสาขามะนังธรรมดาหรือจะเป็นสาขามะนังศูนย์เจ็ดสี่ก็แล้วแต่นะครับว่าคุณผู้ชมไปดูอันไหนก็ได้ครับ มันเหมือนกันครับ สาขามะนังธรรมดากับสาขามะนังศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็อะไรอีกข้างหลังเนี่ยจำไม่ได้นะครับ สาขามะนังธรรมดากับสาขามะนังศูนย์เจ็ดสี่อันนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะครับ หรือจะโทร โทรผ่านเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวครับ ศู แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ในการโทรติดต่อสอบถามข้อมูลในเรื่องของแพ็กเกจในเรื่องของซิมเน็ตหนึ่งปีของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด นี้เป็นของสาขามะนังนะครับหรือจะเป็น ไลน์ นะครับ แอดไลน์ได้ที่ S A R A W U T C O M P U T E R ไม่มีแอดข้างหน้านะครับเป็นตัวภาษาอังกฤษล้วนๆเลยครับพิมพ์เข้าไปในช่อง ไอ ดี ค้นหา ไอ ดี ไลน์ นะครับแล้วก็พิมพ์ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับทีนี้เวลาคุณผู้ชมสั่งซื้อเนี่ยทางร้านเขาก็จะให้คุณผู้ชมนั้นบันทึกช่วยจำนะครับใส่ข้อความไว้ในบันทึกช่วยจำเขาทางร้านเขาจะบอกให้คุณผู้ชมใส่เองครับว่าจะใส่ข้อมูลอะไรนะครับถ้าเป็นตัวตัวซิมเน็ตหนึ่งปีนี้เขาก็จะบอกว่าให้เราใส่ข้อความเข้าไปว่าดูประมาณนะประมาณว่าซื้อซิมเน็ตหนึ่งปีแล้วก็ตามด้วยเบอร์นี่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 นะครับซื้อซิมเน็ตหนึ่งปีตามด้วยเบอร์นี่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 นะครับแต่ว่าแต่แต่ละเบอร์ที่คุณผู้ชมจะได้นั้นมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีข้อความที่จะให้คุณผู้ชมระบุแต่ละคนแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกันครับเพื่อป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้างนะครับเพื่อป้องกันคนหัวใสนำบัญชีไปหลอกลวงคนอื่นนะครับ หรือคุณผู้ชมเนี่ยโอนเงินผ่านสลิปนะครับใช้สลิปไปโอนเงินที่ตู้นะครับแล้วมีสลิปออกมาสลิปที่เป็นกระดาษนะครับเขาก็จะบอกให้คุณผู้ชมเขียนลงในกระดาษครับว่าซื้อซิมเน็ตหนึ่งปีเบอร์นี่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 นะครับแต่ละคนจะได้ข้อความที่ไม่เหมือนกันครับแต่ละคนจะได้ข้อความไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องของมิจฉาชีพครับไม่ต้องที่จะมาหลอกร้านนี้นะครับเขารัดกุมไว้หมดแล้วนะครับถ้าเป็นการโอนเงินผ่านแอปนะครับคุณผู้ชมดูเวลาคุณผู้ชมจะโอนเงินไปไหนก็ตามแต่เราใส่จำนวนตัวเลขจำนวนเงินเสร็จปุ๊บด้านล่างนะครับมันจะเขียนว่าบันทึกช่วยจำหรือบันทึกจำหรือช่วยจำนะครับหรือบันทึกนะครับอันนั้นแหละเราสามารถพิมพ์ข้อความใส่ลงไปได้เลยครับว่าเราจ่ายยอดเงินนั้นเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะครับมันจะได้ช่วยช่วยบันทึกช่วยจำเราในภายหลังได้ด้วยนะครับเวลาเราไปดูข้อมูลย้อนหลังว่ารายการยอดเงินนี้จ่ายค่าอะไรไปบ้างมันจะบอกไว้เลยครับแล้วก็เวลาเราแคปหน้าจอไปให้คนอื่นส่งหลักฐานการโอนเงินไปให้คนอื่นนั้นเพื่อป้องกันมิจฉาชีพได้ด้วยนะครับว่าเราจ่ายเงินยอดนี้ไปสำหรับทำอะไรเผื่อว่าบางทีมิจฉาชีพเอาบัญชีเราไปใช้ในการหลอกลวงคนอื่นและให้คนอื่นโอนเงินมาหาเราอะไรแบบนี้นะครับมันสามารถป้องกันกลุ่มมิจฉาชีพหรือป้องกันผู้ที่ไม่หวังดีได้ดีทีเดียวเลยครับสำหรับการใส่ข้อมูลลงไปในช่องบันทึกช่วยจำหรือใส่ข้อมูลลงไปในช่องบันทึกหรือใส่ข้อมูลลงไปในช่องช่วยจำนะครับหรือถ้าเป็นการโอนเงินผ่านสลิปที่เป็นกระดาษกระดาษเขียนลงในกระดาษเลยครับว่ายอดเงินนี้จ่ายไปเพื่ออะไรทำอะไรยังไงนะครับจะได้รู้รายละเอียดนะครับย้ำโปรโมชั่นอ่าย้ำตัวเน็ตอีกครั้งหนึ่งครับตัวนี้ เป็นตัวเน็ตไม่อั้นนะครับไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วตัวจริงเสียงจริงครับจะใช้งานกันกี่เครื่องก็ตามได้หมดเลยครับจะเอามาปล่อย hotspot ใส่ hotspot ใส่ซิมหรือใส่ในเราเตอร์ใส่ซิมใส่ใน Wi-Fi ใส่ซิมนะครับจะใส่ในใส่ในเครื่องมือถือของเราแล้วปล่อย Wi-Fi ให้กับคนในบ้านได้ใช้งานก็แล้วแต่ครับได้หมดเลยครับสามสิบเมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed นะครับแถมโทรฟรีในเครือข่าย ดี แท็ก ไม่อั้นนานสิบสองรอบแถมโทรฟรีเครือข่ายอื่น ทุกๆ สามสิบ วันจะได้ หกสิบ นาทีนะครับ การโทรในเครือข่ายอื่น ราคาซิมเพียงแค่ สองพันสี่ร้อย บาท หนึ่ง ปีเปลี่ยนเบอร์ หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง ปีเปลี่ยนเบอร์ หนึ่ง ครั้ง คุ้มแน่นอนครับ เฉลี่ยแล้วก็คือรอบหนึ่งประมาณ สองร้อย บาทเองครับ กับความเร็ว สามสิบ เมกะบิต per sec นะครับ แล้วก็อีกอันนึงครับ กับความเร็ว สิบห้า เมกะบิต per sec นะครับ ในราคา สองพัน บาท อันเนี้ยได้เน็ตไม่อั้น ตัวจริงเสียงจริงครับ ไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ แล้วก็แถมโทรฟรีในเครือข่าย ดี แท็ก สิบสอง รอบนะครับ แล้วก็โทรฟรีไปในเครือข่ายอื่นนะครับ ก็ สามสิบ วัน ทุกๆ สามสิบ วันได้ หกสิบ นาทีการโทรไปเครือข่ายอื่นนะครับ ถ้าโทรส่วนเกินก็กินเงินครับ นาทีละ หนึ่ง บาทหรือหนึ่งบาทห้าสิบ แล้วแต่นะครับ ราคานี้ สองพัน บาทครับสำหรับการเป็น สิบห้า เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ถ้าเฉลี่ยมาเป็นต่อรอบเนี่ย ต่อรอบ สามสิบ วันก็อยู่ที่ไม่ถึง สองร้อย เลยครับนะครับ สิบห้า เมก สิบห้า เมกนะครับ ราคา สองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวขอกดเครื่องคิดเลขแป๊บนึงครับ สองพัน บาทนะครับ หารด้วย สิบสอง รอบนะครับ ก็ตกรอบละ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดหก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  บาทนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดหกหกหก บาทต่อ หนึ่ง รอบ สามสิบ วันนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็น หนึ่ง ปี หรือเมื่อเป็น สิบสอง รอบนะครับ ก็จะอยู่ที่ สองพัน บาทสำหรับตัวซิมตัวนี้ ถือว่ายังคุ้มอยู่ครับ สิบห้า เมกะบิต per sec เล่นได้ไม่เอาครับ เออ เล่นได้เล่นอะ เล่นได้เล่นอั้น ได้เล่นได้ไม่อั้นครับ เล่นได้เล่นเอาครับ เล่นเยอะยิ่งดีสำหรับการเป็นเน็ตแบบไม่อั้นนะครับ อ่า นี่นี่ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลครับ ค้นหาที่เป็นร้านนะครับ มีร้านด้วย ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูล แล้วไปดูที่เป็นสาขามานัง ตอนนี้มันจะมีสาขามานังธรรมดากับสาขามานังที่เป็น ศูนย์เจ็ดสี่ ติดต่ออันไหนก็ได้ครับ มานังธรรมดาหรือมานัง ศูนย์เจ็ดสี่ ก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ แล้วก็ถ้าโทร โทรในสาขามานังก็ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นครับ สาขามานัง ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด นะครับ หรือ แอดไลน์ S A R A W U T C O M P U T E R ครับ นี่คือเรื่องของแพ็กเกจซิมเน็ตในระบบเติมเงินที่นำมาบอกกล่าวให้กับคุณผู้ชมกันในเทปนี้นะครับ บันทึกเทปวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับซิมเน็ต หนึ่ง ปีตัวนี้ครับ ยังมีอยู่ในตลาดยังมีวางขายอยู่นะครับ แต่มันจะต้องเป็นร้านเฉพาะร้านบางนั้น บางร้านเท่านั้นนะครับ ที่จะมีซิมในลักษณะแบบนี้ ถ้าซิมลักษณะเล็กๆแบบนี้ครับ ซองสีแบบนี้ไม่อั้นตัวจริงเสียงจริงครับ แต่ถ้าเป็นซองสีน้ำเงินนะครับ คุณผู้ชมต้องดูเงื่อนไขดีๆครับ เขาอาจจะมีเขียนกำกับไว้ว่าเน็ต หนึ่งร้อย จี บี ต่อ สามสิบ วัน ถึงแม้จะเป็น หนึ่ง ปีก็ตามแต่ แต่ทุกๆ สามสิบ วันได้ หนึ่งร้อย จี บี ดูดีๆนะครับ ถ้าเป็นซองสีน้ำเงินครับ และเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับ สำหรับเทปนี้สวัสดีครับ